งานนี้งานนี้ต้องเจอมาร์คเทนมันบ่นี่
หน้ามาแกงทั้งแมงแต่
แม่นว่ามาร์คเทนบ่นี่กำลังขุดอยู่นี่
มาเต้นจ้ะ
<laughs> รุ่น10
เศร้าแล้วก็หนอกท่อหายใจแล้ว
โอ้ยผมว่าแบกแตะเสาจะมาแรงกักแบก
นอนบุลุกแล้วขึ้นเมื่อยแล้ววะ
ว่าน
คิงนอนเกือบบ่หลับครับได้กินยาพาราแม่มันเจ็บคิงแม่
หัว
ว่านแบกไม้เบิดมือนี่
เนี่ยเจ้าของขายแต่ซาลาเปาเนาะ ไม่เฮ็ดเวียกตั้งหน้าเวียกนี่นะครับไม่เฮ็ดซอยน้อง
ขาได้จูดนะ เก็บดีๆนะรักษาขาดีนะ
มันเลยบ่ได้เฮ็ดประจำคือน้องผู้อยู่บ้าน ยามปลูกอ้อยปลูกหยังก็มาจั
สาขาด้วยเด้อ ขาอยู่ไหน
งหยุดขายมาซอยเฮ็ด
สนองสนองกันเอาไว้เด้อสนองน่ะ เฮ็ด
เจี๊ยพี่เจี๊ย
ผมก็ว่าเป็นเคยคนนี้ล่ะผมเป็นคนนี้
แม่นเฮ็ดคู่มือกับเมื่อยเว้านำเวียกกันน่ะ
มาขวดดินได้เลย
มันบ่เรื่องเด้อเวียกเฮ็ดเวียกมันบ่มีเรื่องเด้อ
เจ๊งูเจ้าเฮ็ดกันไปย่องอยู่ว่านี่ได้ย่องอยู่ว่านี่
มันนั่นมา ซอยน้อง อยู่บ่เศร้าล่ะ
งูก็เจ้า
ปวดน้องตลอด
ดีให้วะ
สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube
ไปทหารมันก็ไปว่ามันกินนึงกันเนาะ
ช่องออมสินออนทัวร์นะ
น้องเท่าล่ะ
ไปตัวก็ดิเกี่ยวให้เอาซักแล้วขามไปตัว
ขุดเด้อ
บ่ซักอยู่ไสแล้วไปเนี่ย
ขุดเพื่อสิ เอาหมอนเอาไม้หนุนทางนี้
บ่ทันได้ไป
เอาวางกัน
ผมบ่ทันได้ไปมือนี้บ่ทันได้ไป
เพราะทางนี้มันจมลงลึก
มืออื่นก็ทันได้ไปดอกวัดฟางอะนะ
เอียงบักย่างคักเลย
ก็สิไปเขาไปไอ้เมียวแล้วก็เขาไปหาประเทศกัน
เออ
นั่นละ
สิบอกว่าวางกัน
ครับ
พอวางบ้านแล้วก็ตัวน้ำเต้า
ก็กับเมียไทยเบิ่งไทยเบิ่งไทยตัวนั้นล่ะ
ตัวเดี๋ยวแม่เบิ่งเราจะไป
บ่มันแม่เกี่ยวดอก
พอบอกว่าเดี๋ยว
กูบ้าเอาเสียมาดูกูบ้า
เสียมเสียมเสียม
เสียมเสียม
ซับกันเด้อให้ซับกันเด้อ
โอ้ หัวหน้าเดี๋ยว
เบิ่งสนนองก็เด้อนึกว่าบ่ได้ใส่ถุงเท้าได้นั่นน่ะ
เอาจี้บักจกไม่พอนะจี้
จกกะร่อนแล้วล่ะตัวนี้
เอาอันพ่อเด็กกวดเด็กจังไรให้ก็
ให้ก็มือเลยติ
โอ้ยเอาไปแต่งเอาไหม
มาสิแจ้งมาดอกนะ
มักจก จกมันร้อนแล้วมักจก ไม่งั้นพอได้ไม้สอดจักหน่อยก็ไข่ได้คันมันบ่เขินเห็นบ่ออกนี่
ไอ้ตัวขาวว่าที่ไปจ้างลูกน้องมาคนดินดิเอาเงินมาจ่ายข่อยเลย
ใจกว่าดีวะดิ
โอ้ดูแต่เงินดูแต่เอากันนะ
ไอ้ละมาคนจ่ายมาเนี่ยมัน
เด้อไปเด้อได้เงินเด้อผู้ใดมาขุดอ่ะ
หารกันนะหารกัน
ผู้ใดมาขุดดินออกได้เงินได้นี่
เออเพิ่นสิจ้างอยู่เด้ติ
สิได้แม่โคสองขั้นหมดเลยนี่
แม่นมีแต่รุ่น10ทั้งนั้นเลย
นี่นะ
ว่าจ้างคนผู้ใด
รุ่นไปไงรุ่นนี่
แม่นลมบ่ได้ก็ไปได้รุ่นนี้
ว่า แต่แตกเราแตกเบียร์เปียงที่จะตายนี่
<laughs> บ่กินน้ำมันได้ติ
เอาเราเบียร์จ้างก็ได้ดอกซุ่มนี่
แม่น
เอาดึกลงปุ๋ยกันลง
มือบ้านลงรถมากินของมันไฟว่างมามูกี่ติดว่ารถอันแม่ก็ขึ้นมันยืนที่ก็ล่มมันไฟว่าง
ว่านี่เลย
ลงรถลงกินของมันนี่ละ
ผมจะขาอ่อนแล้วแพก
เนาะเบียร์ขวานมาตัว ล่าไว้แบบนี้ไหม
ดึงไปซื้อนี่กูบ่าดึง จากพลังตู้นี่เห็นเสียงก่อนโอเคอยู่เห็นเสียงกูแตกละ
มันก็เป็นหุ้มมาเยอะมันหนีมันนั่นหรอกมัน
นี่ โอ้สอดไปลูกอะไรอยู่
อันนี้ก็ครับ
แข็งดีโพดตั้งนั่น
อยู่ลงทางไหนลงทางบุญติ
บ่รู้ว่าสีลงขางป้าอ้อยบ่ว่าจังไดแต่ว่าทั้งคุณลงในครับลงขางป้าอ้อยไว้เลยมันเป็นทางของผมเทศไว้
อืม
เฮ็ดทางไว้แต่แก้ไว้
มันก็บ่นั่นดอกมันนั่นน่ะเนาะ
มันบ่ติดมักง่ายแล้ว
อัตคัดมันนั่นนี่
เสียมนี่บ่ทันทอมือติ
คนบ่ได้คำได้ทีละหน่อยไหม
บ่สูมือกันบ่
เอาใจวะ มันบ่สัมผัสมันบ่เคยขับรุ่นนี้นะ
กินเขาบ่เสียบไปแล้วคัน
มันต้องรุ่นมันต้องรีบจังสัมผัสมือกันบ่
บ่เข้ามือปานใดนะรุ่นนี้
เออ ได้การนี้ก็แนวนี้นั่นน่ะ
แต่บ่เฮ็ดมันก็สิบ่เข้าดอก
บ่แล้วแหล้ว
อุตส่าห์มาแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ทันสิได้มือที่สองบ่
แม่รับไปก่อนนะ นี่ข่อยหรือเปล่าโอ้ยงานกูสิแท้เลยลือว่าเดี๋ยวผมไปแล้ว
อืม
รถขึ้นได้
ผมไปถอดรองเท้าก็ได้
ยับไป
คักก่อน
ยับครับยับ
มาถาบักไอ้บักเกซ่าไปเอาอัน
มาคุยดิเลยนี่ รอดีกว่านะ เขียนแรกเลยนี่ฝั่งนี้ โอ้ยมาจุ
ตันมาเบิดเลยตัวนี้มันอยู่มาเบิดเลยตัวนี้
โอ้ย แค่เส้นนี้เลยมันบ่เห็นเลยนี่ มันไปในถังมันหนักไม่ได้ถังน้ำมันดีมั้งจั่วรถ
มันหูดคันแท้มาเลยตัวนี้
ถังไฮดรอลิกไปเด้เขาว่า
มันฆ่าคันแท้ไปตัวนี้
แม่มันหนักแต่ถังไฮดรอลิกเทิงอุ้มมันนี่
ทั้งอุ้มทั้งอันนั้น
เขาสิบ่ได้เอากันแท้หน้าเขาจะออกก่อนสิบ่ฟังนี่ไหม
เอาออกแล้วนะบอกนะนี่เดี๋ยวมันกวมคันแท้เลยเดี๋ยวนี้
นี่ไหม ดินก้อนนี่บ่เป็นธรรมดาเลยนี่
บ่เดี๋ยว
เขาสิบ่ได้เอาดินออกก่อนติจั่ว ฮะมึงเห็นยังไง
ข่อยเบิ่งทางดากมันไปอยู่
บ่ว่าดากมันมาอยู่นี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 ่ว่า นี่มันเบิ่ง
มันมุดมาคือเก่าแหม
เอาไปยันรถมันแล้วว่ะ
โอ้
มันจะยันรถ
มีทางไปเลยตัวนี้
ว่าให้ไปก้นดินแต่ทางรถเกี่ยวแม่บ่มาเลยวะ
บ่ดิบ่สู้ดิ
ว่าสิให้ผู้ละสินเนี่ยบ่มาจักคนเลย
แย่อยู่ติ
ปกติเอาไปขึ้นมันนำนี่
อืม
มันจะให้เป็นเส้นนี่บ่มาอยู่
ว้า
มันงานกินกล่อมเด้ขึ้นมันเนาะ
งานนี่มันได้ลุยเด้
อันนี้ขุดทีเดียวขึ้นเลยมันก็บ่ไปยังไงมันสิขึ้นบ่ล่ะวะ
วันนี้ขึ้นที่ว่าผมบ่ขึ้น
โอ้รุ่นอันนี้รุ่น11ว่าคือไวใช่ป่ะ
โอ้ยไม่ที่ดอกน้ำมันติดแค่นอน
แล้วมันนั่นแปลกบ่เกินว่ามันนี่ติ
แต่ว่าทางผู้ดังหมดแล้วบื้อเอาตัวให้ใจหมดแล้วบื้อหมดแล้ว
อีเดี๋ยวส่งมันใหม่เห็นว่า
เอ้ยนั่นเห็นบ่เริ่มแล้ว นี่
อะไรไหมเนี่ย ว่าหันรุ่น10บัดนี้เจอรุ่น11หมดมันได้ใส่อีก
กี้ไปเลยทีนี้
อาจารย์กี้ไปใส่อาจารย์กี้ไปเกี่ยวเขาทางใดต่ออีก
ไปแท็ก
ฮอดแท็กเลยติ
เอาเขาไปนี่แม่นบ่
แม่นครับ
กินไปแล้วมันสิไปเกี่ยวให้อันเหนียว
รถจะวีดเลย
มึงสิปลูกโซนนี้นะ
เด้ครับ
แม่นเอาซื้อนั่นแหละเนาะผมมีทันตั้งนานจะขึ้นอยู่มัน
มันสิไปเกี่ยวอัน
แม่นผูกว่าแต่เวลาเขาดึงอะว่าแต่แท็กบ่ปั่นสลิงมันบ่ขาด
แม่นว่าแต่มันดึงตรงๆได้บ่มีปัญหากับดึงซ้ำนี่ได้อยู่
แม่น มันสอด
เกี่ยวเหนียวมันตักว่าสิลงไปหน้าไปเทศน่ะดิ
ไปฟังแล้วพุ่น
ลองดึงแมงก่อนนะว่ากูลีลากูบ่ขาดตัวสิมาหอดแต่มันนั่นแล้วนั่นตัวเว้ย
ดึงยิงกันเลย
มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเว้ย
สอดละดึงเล่นป่ะ
นั่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเว้ย แต่เทียมันขึ้นอีหลีมันเต็มแต่ขึ้นมาแล้วมาไกลหรอ มันหนีเป็นแขนหรอไหม
ผม มันมีแต่ขอหูก้อยทางพี่เห็นป่ะ
แม่นครับขออยู่กลางเฟรมอยู่กลางตัวเดียว
เฮาของเฟรมเลยบ่ได้ติ
เขาก็คลองปลายเฟรมหรอกว่างันคลองจากกลางเฟรมคลองกลางเฟรมโค้งมาใส่ดุมตัวนี้เลย
มันเป็นมีหูดึงแต่อยู่นี่
ครับแต่นั้นบ่ได้มันล่างตัวนี้มัน บ่แน่หรอกการที่ขึ้นก็ได้เที่ยวนี้ขึ้น
ขึ้นแท้
โอ้น้ำแตกแล้ว น้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้ว
โอ้
ตะกี้มันสูงก็ทั้งนี้ติ น่า
เพิ่นแบ่งกันครับ
น่าสิได้มาน่าพูดเดียวกันบ่นี่สอง
ตะกี้มันเป็นของไม่ใช่มุกผมหละเหมือนแบบชุดป้าไว้เลย ไล่ประมาณนี้ล่ะ อันนี้เฮ็ดเจ้าจังไดล่ะ ขายให้น้องให้หลานกันนี่ล่ะ
มาแบ่งกันใหม่เลยผู้หนึงก็เลย
เขาอยากซื้อขึ้นรู้ความหมายนะแปลงเนี่ย
หลอกหน้าติ
ของเจ้าของเนี่ย เห็นเฮ็ดได้โอ้มันก็งามเลยแหละครับ
แม่น
นั่นแหละผมกลัวลงมาเดี๋ยวว่าไหนมันเหลียวอยู่ว่านั่นดอกนั่นมันเหลียวอยู่มันพอถึงขันว่าเนี่ยจริง
เดี๋ยวอยู่หน้ากับว่า
เหลียวพูด
สบาย
เนี่ยถ้าเอาคันนี้ลงอีกได้มันให้มัน
ยังได้ก็ไป
ให้มันเสมอว่าไงหรือว่าให้ยืนเสมอ
ไอ้มันกระโดดก็ฟังนี่
ครับ
โอ้ยมันเดืองหน่อย
แม่นให้มันยืนเสมอกันจักหน่อย
เป็นก็เห็นแผล
เดี๋ยวทาสลิงแป๊บนึง เอาซั่วๆแล้วว่า
ผมว่าจะดึงเส้นแลนผู้เดียวนะวะ
<laughs> คล้องเราไปยืนเอาแมคโครอายเลยก็ได้มันว่า
แม่นะก็ไอ้บุญดึงแม่งจะทำไม
ดึงวันที่ก็ไม่ขึ้นคือวิ่นเขาดึงขึ้นเห็นว่า
แมน มันเดี๋ยวนั้นตัวไป มามันนี่ ดีบ่เนาะรถแมคโครเขาเรารถติดเกี่ยวตัว
คอยว่า ว่าน่ะ คอยว่าเป็นรุ่นกับว่าสิส่วนเจ้าซื้อสร้างมาเลี้ยงไว้ว่ะเอา
แม่นไปดึงรถโดยตรงเลย
ไปดึงแม่น
ไปเลี้ยงอยู่
โอ้สันยังไง
ย่านมันตรงข้างทางเลยก็อีกแล้วไปเลย
ว่าคันรุ่นนี้ก็บ่ติงเด้อก็เป็นสร้างก็ได้
ตายอีก เอาจัก
บ่สร้างเขาสิเลี้ยงไว้บ่เลี้ยงตัวเดียวเด้
อืม
เลี้ยงไปจัก4ตัวเนี่ย
ตั้งมันขากันน้ำทางจะมันขากันน้ำทางวะ
ให้มันถือล้อละ2ตัวนะมันดึง
มาหน้าว่าภาษาตรงนี้มันแตกบ้านมันจู้ขึ้นซอยกันหมดเลยกันเลย
คือถ้าเอามาบ้านนี่ขึ้นแท้วะ <laughs> มาบ้านนี่ขึ้น
เรียนแดงจึงคือมันนี่บอกได้ก้นเท่านั้นมึงพอเลยเสียนนึงอะไรเนี่ย
เออ บักบ่มีบังเขาอยู่น้ำมูกระเด้ขาเขาเลย
เนี่ยเดแต่มือเขาก็เอาแล้ว
เด้แต่มือเขานะ
ผมว่ามันสิขากันกว่าเลยจังสิได้เฮ็ดเวียก
อยู่บ้านบักลุ้นเนี่ยหอยก้อนมูเหรอบักลุ้นกับเสียลุ้นน่ะ
เอามาบ้านนี่บ่ขึ้นสร้างบ่ขึ้นต้องเอามาใส่จังสิขึ้นคือว่านั่นน่ะ
อลังหลายเลยทั้งหมด ลูกศิษย์เขาหลายเลย
เจอหัวหยางบ่ไปนี่เตรียมเลย คนถอยดิ
ผมยำเฟี้ยง
เฟี้ยง
เฟี้ยงม่วน
เงาเฟี้ยงมันม้วนเข้าไปแล้วมันอยู่เลย มันเป็นดินโดยตรงเลยใกล้ ขันก้นทะลุแทงได้กับโอเคจะมาอยู่ตัวมันจะลงมันได้ดี เขาบึ้มมาปั๊มเขามาอยู่ดิตรงนี้พอดีพอดี
มันบ่สลิงมัดอันปุ่มมันน่ะดึงขึ้นมาสิแล้วเนาะ <laughs> อุ่มติดมือ
บิดแล้ว
<laughs> อุ่มติดมือไปแล้วอ่อนต้นไว้แล้ว
นั่งในตัวเว้ยแบบนี้ไหม
นั่งเฮ็ดหยังแข่งข้างหน้าตัวเสียง
เฮ้ย ลูกพี่มันว่ายังก่อนน่ะ
เนี่ย
ลูกพี่มันตัวมาอย่าง
เขามาถามข้าวเราว่าสิไป
ไปพันที่ใส่นี่เลยนี่
ไม่จันทร์หมด
จันทบุรีอ่ะ
เราไปหยัง
เราไปงานศพ
โอ้โห
งานศพเจ้าภาพกฐินเพิ่นสิมากฐินมันตาย
คันว่าสิถามว่าเรื่องไหนสิมาเมื่อไหร่เนี่ยเราบ่บ้างเรื่องผลไหม
เราเลี้ยวเราก็มาเลยเราโทรบอกกันแล้วเมื่อเช้า
โอ้ยเราแหงเฝ้า
แล้วว่าเดี๋ยวเขาเสร็จก็จะกลับเลยตีรถกลับเลยว่าซั่น
แล้วไปผู้เดียวเลยติ
ไปกับลุงกับลุงปู
ยกผู้ใด
แม่น
ผู้ใดอยู่บ่เนี่ย
ได้ส่วนสลิงสิมาเขาเลี้ยวพอดีฟังนี่
เขาแก้ไม่ต้องติดเขาก็ยิบนอนมาติดมันพอได้ใส่ลูกเอา17มาโอ้ต้องทักมาติดออกก่อนอีก โอ้ยังไม่ทันได้ใส่รูเบอร์10เลย เอา17มาจับทางนี้ ก็เลยไม่รู้ว่าจะจับเบอร์10หรือ17ก่อนเลยทีนี้
บอกแล้วลูกแกเจ้าบ่เป็นธรรมดา
มันธรรมดาเลยดิ
ว้าวเกิน
อ๋อกูไปก็หลุดแล้ว
20
ขับเร็วตัว6ล้อคัน6ล้อเงี้ยใส่ดินมันยังขับเร็ว
อืม
แม่งทวนดี ยังอยู่ได้
อืม
รถตั้งแต่ขึ้นอยู่
อืม
ทุกมีก้นดินจนมือเปียอยู่
อาเทียบ่ขึ้นเลยสิบ่ได้กินบ่
เออมันแตกเลยเอามาน้ำไม่ไร ยินบวชโง่ไปซ้ำนี่
ว่าแต่กินบ้านกินบ้านเอาไว้บ่ขึ้นบ่ได้กินได้ดิ
ที่แตกแล้ว
เออบ่ อาเทียจัก3มื้อสิวางได้ติ
โชคดีตอนจะได้หนีเมียมาไกลวะนี่
เออ คันบ่ได้บ่ดีติบ่ได้มาเด้ติคันรถบ่ค่าบ่ได้ออกจากบ้านเด้ติ ฮะ คันรถบ่ค่าบ่ได้ออกจากบ้านเด้ติ
รถบ่ค่าบ่ได้
บ่หนีจากร้านพร้อมหนีจากร้านก็บ่ได้
เลยนี่กูบ่ได้มื้อเช้านี่
ไปดิก้นแห้งอยู่ดอกได้ยินว่าไปกินอยู่บ้านเราเขากำลังสุก
<laughs>
เสียงก็ว่าอยากเข้า
ดำบักจกกับร้อนแม่งนี่
ได้ยินไปกินบ้านดิ เบิดแห้งเลยมันว่า
ดามบักจกกับร้อนเพราะดามบักจกเด้อ
มันต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงมันว่า
ลองขึ้นเหยียบมันดูให้หลายคนเดียวมันหวยขึ้นมาตั้งนี้
โอ้ยเฮ็ดนั่นนั่นนั่นมันสิมาเลยนั่นน่ะ
มาเนี่ยอยากมาบ่ยังก็ได้
มาแล้ว
มันหนักเอานี่ก็ว่าหลายมั้งนี่
ประมาณ300
โอ้300ของสวนก็หนักเกือบอยู่ดีเนาะ
เพราะว่ามันนั่นผมได้ถังอันนั้นต้นเพิ่ม
ทางอุ้มอุ้มมันอยู่ทางนั้นได้บ่เนี่ย
มาแท้ละยังบ่ว่าบ่มี
มาแต่ไกลกว่านี้หรอกแต่เราดึงแล้วมันโกยกันตัวนี้ย่างมาตัวนึงขึ้นให้กันตุ้มลงมาโลด
แม่น คันว่าเมื่อกี้คันสลิงบ่ขาดก้อนก็ขึ้น
มันมาหลายเลยไหม มันมาเป็นศอก
เมืองทางหลังยางกล้วย
พอดึงไปได้ก็มาปานนั้นแหม
แม่น
มาแต่ละศอกก็มาอยู่เนาะ
ดึงไปได้ก็ยุ่ยยุ่ยมาโลด
คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ให้แมคโครรุ่น 10 เพิ่นเซาเมียก่อน รุ่น 10 เพิ่นหาน้ำมันมาเติมให้กันอยู่ แต่พาว่าไปกินบ้านแล้วว่าบ่ได้กินดอกแล้วว่า
ไหลลมยากไปเด้อรถคันนี้
เออ กันก็ได้เข้าบ้านแล้วไล่ลมไม่บ่ออกได้ติ